สวัสดีครับมาเจอพี่ๆทีมงานเพื่อนโคราชครับเดี๋ยวตามตรวจไปก่อน เดี๋ยวมาขอขอฟังตามท่าพี่เขากัน โอ้ นะ น่าจะได้ฟังตามท่าพี่เขาหน่อย ตามไปก่อนครับตามไปก่อน ก่อนครับ อ่าขอฟังตามท่าพี่เขาหน่อย ขอบคุณครับสำหรับเสียงทักทาย